และแล้วสิ่งที่เราตามหาสิ่งที่เรารอคอยก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะทุกคน โอ้ยไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะอยู่ที่นาโกย่าอ้าวชน สวัสดีค่ะซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าที่ซนพูดถึงก็คือหมูกระทะนั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าโซนอยากกินหมูกระทะมานานแล้วนะ แต่หาในนาโกย่าไม่มีเลยค่ะ พอจะดูทีมันก็มีอยู่ที่โตเกียวหรือไม่ก็โอซาก้าเท่านั้น แต่รอบก่อนนะคะรุ่นพี่ซนทักซนมาบอกว่ามีร้านหมูกระทะเปิดมาได้สักพักนึงแล้วนะ เคยไปกินไหมอยู่ที่ซากาเอะเป็นย่านช้อปปิ้งที่อยู่ในจังหวัดไอจิที่อยู่ใกล้กับนาโกย่าซนไม่เคยไปแล้วก็ไม่รู้มาก่อนก็เลยไปกับรุ่นพี่ เดิมทีเนี่ยร้านนี้ชื่อว่าดอนเมือง แล้วก็เปลี่ยนร้านมาใหม่เป็นชื่อว่าไทยหมูกระทะ แต่ก่อนซนก็เคยมากินร้านดอนเมืองอยู่นะร้านอาหารอร่อยมากค่ะเลิศ แล้วร้านหมูกระทะนี้ก็ไม่ได้มีแค่หมูกระทะเท่านั้น ยังมีอาหารตามสั่งด้วย อาหารตามสั่งก็เลิศอร่อยเหมือนกินอยู่ที่ไทยเลย หมูกระทะเราจะสั่งแบบเป็นเซตก็ได้ หรือว่าเราจะกินแบบบุฟเฟ่ก็ได้ค่ะ ถ้าเราสั่งบุฟเฟ่เนี่ยเราก็สามารถตักผักตักหมู ตักเนื้อตามนี้ได้เลยค่ะ บุฟเฟ่ราคา 3,080 เยนต่อคน ให้เวลา 90 นาที สิ่งที่ซนชอบมากเลยก็คือตรงนี้นี่แหละพริกกระเทียมและเลมอน คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีน้ำมะนาวเนอะเราก็ใช้เลมอนแทนค่ะ ตักได้เรื่อยๆ ตักได้ไม่อั้น ถ้ากินไหวก็จัดให้หนักไปเลยค่ะ แต่อย่าเหลือไว้นะ ถ้าต้องทิ้งแล้วมันเสียดายไข่ไก่เนี่ยก็ฟองใหญ่แล้วก็สดมากเลยนะ ส่วนถ้าเป็นเส้นก็จะมีมาม่าแล้วก็วุ้นเส้นแล้วก็อูด้งค่ะ ยังไม่หมดความเป็นไทยเท่านี้ค่ะ มีพริกน้ำปลาน้ำตาลด้วยนะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือน้ำจิ้มนั่นเองทุกคน น้ำจิ้มมี3อย่างก็คือน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มของญี่ปุ่นที่เป็นงาผสมกับพอนสึเอาล่ะ วัตถุดิบพร้อมขนาดนี้แล้วทุกคนพร้อมกันหรือยัง มาเลยค่ะมาเลยใส่ผักก่อนใส่ผัก ใส่หมู3ชั้นรอเตาร้อน โอ้ยอดทนไม่ไหวแล้ว อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าในคลิปนี้เห็นว่าบางทีก็มี2เตาบางทีก็มี1เตาอ่ะ ก็คือว่าที่เป็น2เตาอะค่ะซนไปกับรุ่นพี่มา และที่เป็น1เตาซนก็ไปกับรุ่นน้องมา แล้วซนก็เอามารวมเป็นคลิปหนึ่งอร่อยจนต้องบอกต่อ แล้วรุ่นน้องก็ยังบอกว่าอร่อย แล้วก็ต้องไปบอกต่อคนอื่นอีก แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าซนก็ยังจะไปอีกนะ แล้วก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆ ถ้าใครได้กินแล้วก็ฝากบอกต่อกันด้วยนะ เพราะว่ามันอร่อยจริงค่ะ ทุกคนต้องรีบมาลองเร็ว แล้วตัวเอกของงานที่เด็ดมากก็คือน้ำจิ้มนี่แหละ เขามีสูตรของเขาโดยเฉพาะนะ เวลาซนกินเนี่ยซนก็จะจิ้มไข่ดิบก่อน แล้วก็กินกับน้ำจิ้มสุกี้ที่ใส่กระเทียมเยอะๆ เพราะซนชอบกระเทียมมากเลย ใส่กระเทียมเยอะจนรุ่นพี่กลัว แซ่บปากไหมทุกคน แซ่บอีหลี ทั้งเผ็ดทั้งหวานทั้งเปรี้ยวงำเข้าให้ อร่อย หรือว่าจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดีเหมือนกันนะซนกับรุ่นน้องกินเปรี้ยวมากจนเขาบอกว่าเอาน้ำมะนาวไปเลยจ้ะทำไมพี่ไม่บอกหนูก่อน หนูจะได้ไม่ต้องบีบหลายลูก <laughs> พี่เขาคงคิดอยู่ในใจ ก็ไม่คิดว่าจะกินเปรี้ยวกันขนาดนี้นี่ นอกจากหมูกระทะที่เด็ดแล้วก็อย่างที่บอก อาหารตามสั่งก็เด็ดทุกเมนูค่ะ แซ่บมาก ถ้าเรากินบุฟเฟ่ต์เมื่อเรากินเสร็จแล้วก็จะมีของหวานมาให้ด้วยนะ นั่นก็คือไอติมวานิลา หรือว่าเราจะเลือกไอติมช็อกโกแลตก็ได้โรยด้วยถั่วคั่วค่ะ ซึ่งถั่วเนี่ยทางร้านเขาคั่วเองเลยนะ อร่อยมากทุกคน เชื่อว่าถ้ากินแล้วทุกคนต้องอยากจะเบิ้ลแน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงตี 3หยุดทุกวันอังคาร ถ้าในร้านมีแต่คนไทยเราก็เปิดคาราโอเกะได้ เพราะเขากลัวว่าถ้าคนญี่ปุ่นอยู่ฟังแล้วเขาจะช็อกน่ะ <laughs> ร้านอยู่ตึกเรนโบว์นั่งรถไฟใต้ดินสีเหลืองมาลงสถานีซากาเอะเดินประมาณ 15 นาที อาหารเขาอร่อยจริง อร่อยจนต้องซื้อกลับบ้านนะคิดดูสิราดหน้าผัดไทยก็อร่อยเฟอร์ส่วนพูดแต่คำว่าอร่อยอร่อยมันจะอร่อยจริงหรือเปล่านะ ถ้าอยากรู้ก็ต้องตามมาลองแล้วล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนะบาย